And turbulence. And turbulence.
สวัสดี ครับ ทุกคน
For the ground temperature destination thirty-one degree
ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนเครื่องครับผม
Celsius or eighty-eight degree Fahrenheit.
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่า
On behalf of AirAsia, I and the entire
ผม นั้นจะไปไหนนะครับ นั่งเครื่องไปนะครับ นั่งเครื่องไปนี่ใช้เวลาน้อยมากนะครับผม
ท่านผู้มีเกียรติคะ
ผมนั่งเครื่องประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ขณะนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้ว
ก็จะถึงสนามบินดอนเมืองนะครับ
และเพื่อความปลอดภัย
กรุงเทพมหานครนะครับ
เราขอแนะนำให้ท่าน
วันนี้นะครับผมจะเดินทาง
รัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่
ไปยัง เมืองพัทยานะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผม
และใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะค่ะ
วิวบรรยากาศ
ขอเรียนให้ท่านทราบว่า
บน ข้างบนนะครับ ตอนนี้นะครับ
ทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่
อยู่บนฟ้านะครับบนก้อนเมฆนะครับ มาแบบเหนือเมฆนะครับผม
กรุณางดสูบบุหรี่ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้า
นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ แต่ใกล้ลงเครื่องแล้วนะครับผม มีลงเครื่องแล้วครับ เราจะต่อรถกันไปที่พัทยานะครับ ผมจะใช้รถมินิบัสนะครับ ที่จะต่อไปพัทยานะครับ ครับผมเราก็มาถึงพัทยาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายของพัทยานะครับ สังเกตเห็นป้ายพัทยาบนเขานะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินไปขึ้นเรือนะครับผม เราจะเดินไปขึ้นเรือ จะไปเกาะล้านกันนะครับ วิวสองข้างทางนะครับ บรรยากาศคือแบบสบายมากเลยครับ ลมพัดเย็นสบายมากครับ นี่ครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับ นี่
อุ้ยหัวเหมือนนกแสกเลย
เดินไปขึ้นเรือกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บนเรือเลยนะครับทุกคน เรือที่ผมใช้นะครับ เป็นเรือโดยสารธรรมดานะครับ ไม่ใช่สปีดโบ๊ทนะครับผม ใช้เวลาในการเดินทางไปเกาะล้านประมาณ อ่า ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะไปถึงท่าเทียบเรือของเกาะล้านนะครับผม ผมจะไปลงตรงหาดหน้าบ้านนะครับ ผมจะไปลงที่หาดหน้าบ้านนะครับ หรือว่าท่าหน้าบ้านที่เกาะล้านนั่นเองนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห อยากจะบอกว่าเกาะล้านนี่น้ำใสมาก โอ้โห น้ำน่าเล่นมากครับทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เรามากันนะครับ เฮ้ เนี่ยครับ เห็นนักท่องเที่ยวด้านหลังไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่
เนี่ยนะ
นิยมมาพัทยาแล้วก็นั่งเรือมาที่เกาะล้านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณโขดหินชายหาดที่ผมไปถ่ายรูปมานะครับทุกคน โอ้โห สวยมากครับ ตรงนี้คือถ่ายรูปสวยมากครับ